ห้าธันวาตราตรึงซาบซึ้งจิต ไทยทุกทิศจิตใจภักดิ์รักในหลวง เห็นพระพักตร์พ่อแย้มยิ้ม ลูกอิ่มทรวง ใจล้านดวง ปวงประชา พาเปรมปรี พ่อตัดตอบและขอบใจไทยทุกหมู่ ลัดลาดรู้ปฏิบัติชอบกอบวิถี ประพฤติตัวปฏิบัติตนเป็นคนดี ชาติสุขศรีชนสุขใจไทยชัยโย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายอติรุจขวัญเมือง สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพสอนการแสดงบางกอกราม่า